เล่าข่าวเด่นเน้นข่าวดีกับรายการเวทีคนตรังกับเจ้านางยยศพรสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
มากันที่ข่าวแรกนะคะเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็มั่นใจนะคะสาธารณสุขไทยมีศักยภาพทั้งการเฝ้าระวังป้องกันยืนยันสายพันธุ์ที่ระบาดในไทยเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ยังยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าอยู่นะคะแต่ว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเราก็มีการประกาศออกมาเพิ่งค้นพบกันไปเมื่อวานนี้ด้วยนะคะซึ่งทางท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านธนกรวังบุญคงชนะนะคะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ได้รับทราบนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขถึงการตรวจพบผู้ป่วยไวรัสโควิด -19 ต้องสงสัยติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนนะคะรายแรกของไทยนะคะก็เป็นการติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่เดินทางมาจากสเปนนะจากระบบ Test to Go นะคะซึ่งถือว่าไทยเป็นอันดับที่ 47 ของโลกที่มีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนั่นเอง หลังจากตรวจตัวอย่างพบความเข้ากันได้กับจีโนมของโอไมครอนสูงถึง 99.92% ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ยังยืนยันว่าสายพันธุ์ส่วนใหญ่ที่พบในขณะนี้นะคะคือที่พบในขณะนี้ส่วนใหญ่ในไทยนะคะยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้าร้อยละ 69.97 สายพันธุ์อัลฟาร้อยละ 32.48 และสายพันธุ์เบต้าร้อยละ 1.54 ค่ะทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและคณะแพทย์และผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาเพื่อที่จะติดตามพัฒนาการสถานการณ์โควิด -19 อย่างใกล้ชิดนะคะโดยขณะนี้ค่ะยังไม่มีการเปลี่ยนแนวทางหรือว่านโยบายซึ่งทุกอย่างจะต้องมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมสบคในครั้งต่อไปค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเชื่อมั่นนะระบบสาธารณสุขไทยมีกระบวนการเฝ้าระวังตรวจสอบและคัดกรองที่มีประสิทธิภาพและเข้มข้นสูงสามารถที่จะวินิจฉัยผู้ป่วยต้องสงสัยติดเชื้อโควิด -19 ได้อย่างรวดเร็วนะคะซึ่งขอให้พี่น้องประชาชนค่ะ ตระหนักแต่อย่าได้ตระหนกนะโดยคณะแพทย์ไทยและทั่วโลกยังยืนยันการยึดหลักอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะคะด้วยมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือว่า Universal Prevention นั่นเองนะคะเป็นการ ดูเขาเรียกอะไรนะป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะคะหลากหลายวิธีการนะคะเป็นการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดตลอดเวลาให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ทั้งสวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้านะคะคือใส่หน้ากาก2ชั้นรักษาเว้นระยะห่างแล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดค่ะก็จะสามารถป้องกันโควิด -19 ได้ทุกสายพันธุ์นะคะ นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังฝากย้ำไปถึงประชาชนที่ยังลังเลค่ะยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะขอให้ความร่วมมือให้รีบเข้ามารับการฉีดวัคซีนที่รัฐเนี่ยจัดหาให้รวมทั้งสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีน2เข็มแล้วก็ขอให้ติดตามประกาศตามข้อแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขสำหรับการเข้ารับวัคซีนบูสเตอร์ในระยะเวลาที่เหมาะสมต่อไปนั่นเองค่ะนี่นะคะก็ถือว่าสายพันธุ์หลักๆนะคะที่ยังอยู่ในประเทศไทยของเรานี่นะคะก็ยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้าอัลฟาและก็เบต้านั่นเองส่วนโอไมครอนเนี่ยเจอในนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะก็นั่นแหละนะคะเอาเป็นว่าก็อย่าได้ประมาทนะคะก็ต้องใช้ การป้องกันโควิด -19 แบบครอบจักรวาลหรือว่า Universal Prevention นั่นเองนะคือ หมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเป็นไปได้ออกที่ชุมชนสวมหน้ากากอนามัย2ชั้นนะคะเว้นระยะห่างแล้วก็เป็นไปได้หลีกเลี่ยงนะคะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกจากบ้านดีกว่าอยู่บ้านเราสบายใจกว่าเยอะนะคะ